สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ห้านะคะ วันที่ห้ามิถุนายนสองห้าหกแปดนะคะ พี่น้องตื่นเช้าขึ้นมาข่อยกะ มีความดีอกดีใจนะคะ เข้าสวนมื้อนี้ ลำไยข่อยออกช่อแล้วออก ออกช่อแล้วนะคะ อีได้กินแท้ล่ะบัดนี้ จะได้กินแท้แน่นอนล่ะ ก็เลยมา นี่ค่ะ รดน้ำเกาลัดนะคะ กับต้นกล้วย ดำอย่ายุ่ง ไอ้เจ้าดำ อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง เขาต้องหดน้ำตามงานตามผลงานก่อนค่ะ เกาลัดที่เราเอามาปลูก ปลูกไว้นะคะ ให้น้ำต้นกล้วยกะ นั่นค่ะ กล้วยไข่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานที่เราทำเออดักกับดักแมลงวันทองกันค่ะทุกท่าน เอาแชะแล้วค่ะ พอแล้ว แชะแล้วก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามผลงานนะคะว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนที่เราทำกับดักไว้เมื่อวานนะคะ เข้าเข้าไปประมาณนึงค่ะพี่น้องนี่ เราเจาะรูแบบนี้นะคะ สามเหลี่ยมแล้วก็พับออกมาไว้ให้แบบแมลงวันสำหรับที่พักพักเท้านะคะ ให้แมลงวันเข้าไปนะคะ สามเหลี่ยมแบบนี้ นี่ค่ะ อันนี้เป็นไอใบกะเพราค่ะ นั่นตกลงมาแล้ว ใบกะเพราข้างบนนี้จะเป็นฟีโรโมนล่อค่ะ กลิ่นล่อให้แมลงวันทองเข้าไปนะคะ อันนี้อีกหนึ่งขวดนะคะ เราใส่ต้นน้อยนาและต้นฝรั่งไว้ค่ะ โอ้ ได้เยอะอยู่ค่ะทุกท่าน สารล่อล่อแมลงไว้ด้วยนะคะ ใบกะเพราด้วยนะคะ ทำเป็นสามเหลี่ยมค่ะ อันนี้คือติดเมื่อวานนี้นะคะ ไปหดน้ำต้นไม้มาเนี่ยไปเบื้องต้นไม้ด้านหลังพี่น้อง ด้านหลังที่เราปลูกเมื่อวานนะคะ ปลูกเมื่อวานนี้ อันนี้โชคอนันต์เห็นไหม โอ้ยบ่ฮอก็บ่ได้กินยังว่าล่ะค่ะ นี่ เข้าไปไข่ไว้หมดแล้ว ฝากโดนฝากไข่นะคะ เมื่อวานนี้ก่อไผ่เฮาโอ้กำลังออกหนอ ไผ่ลืมแล้งกำลังออกหน่อค่ะ ตุปุติปิ พี่น้อง หนอตุปุติปิ ไผ่ลืมแล้งนะคะ โน้นกอไผ่เลี้ยงค่ะ รากกอไผ่แน่นมาก นี่ค่ะย้าย ย้ายอินทผลัม ตัวผู้ออกไปไกลๆนู่นเพราะว่า เขา เขาไม่ใหญ่ราก รากไผ่มารัดหมดนะคะ นี่ค่ะม่อนไข่นะคะ ม่อนไข่ เดี๋ยวเราเอาใส่น้ำใส่ไว้เยอะๆเพราะเราปลูกใหม่นะคะ นี่ต้นม่อนไข่ค่ะ อันนี้คือเงาะนะคะ แป๊บเดียวมีต้นอันมีอัน แมลงมาแล้ว แป๊บเดียวแมลงมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาปักหลัก เดี๋ยวค่อยปักหลักไว้นะคะ นี่เป็น น้ำดอกไม้สีทองนะคะ เหลือสี่หมาก อุ้ย บ่แม่นสุกแล้วติพี่น้อง นี่ไหมสุกหน่วยหน่วยนี่เหลืองๆแล้ว เกือบเกือบบ่มายางเบิง สุกแล้วสุกแล้ว แสงพระอาทิตย์ส่องพอดีส่องกล้อง เฮ็ดจั่งใดจะสิได้ เดี๋ยวค่ะสุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วสุกแล้ว น้ำดอกไม้สีทองนะคะ ต้นนี้ได้สี่ลูกนี่แหละค่ะ สุกแล้วค่ะ สุกแล้วได้กินแล้ว อันนี้ยัง ยังไม่สุกเอาไว้ให้สุกคาต้นค่ะเดี๋ยวเรา ได้กินแล้วหน่วยหนึ่ง อันหัวนี่คือซ้ำๆเนาะบัดนี้ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ พอได้แก้เมื่อย มะม่วงแรดนี่เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ นี่พี่น้อง แฟนข่อยบ่ให้ บ่ให้ปลูกบักเงาะ เอ้ยบ่ให้ปลูกบักทุเรียน ข่อยว่ามันมีสถานที่อีกหลุมหนึ่งอยู่นี่ อันนี้มันน่าจะใกล้กันจัด อุ้ยแต่อะโวคาโด นี่ มีมะม่วงและอะโวคาโด ถ้าเราถ้าเราปลูกตรงนี้อีกต้นนึงมันจะหงำกันไหม มันสิหงำกันบ่พี่น้อง หนึ่ง มันบ่มีหม่องลงแล้ว เดี๋ยวไปดูว่าแม่ใหญ่ใหม่เอาต้นยางนามาค่ะ มาปลูก แต่ก่อนแถวนี้มันเป็นอันโคกเด้พี่น้อง เดี๋ยวแม่นหยังเข้าตาข่อย มีหยังเข้าตาบ่คือ คือมดนี่ล่ะ ข่อยสิหาหม้องปลูกก็บ่ได้ ก่อนอื่นต้องมาตัดอันนี้ก่อนค่ะ ตัดชะอมที่รกร้างนี่ก่อน เครือยาวเนี่ย ตัดก่อน แต่ค่อยจะปลูก ปลูกต้นยางนา เพื่อที่จะกินเห็ดค่ะ อันนี้ก็ต้นบักดูกับแค่อ้าว คราวนี้ค่อยจะปลูกยังไง โอ้โห ต้น ต้นประดู่ คืองามแท้ กำลังอวกำลังแบบแตกเลย ต้นประดู่กับต้นบักคาค่ะ บัดที่นี่เฮาสิเอายางนาลงตรงใดซั่นเดะ นี่นี่นี่ได้อยู่ได้อยู่ ต้นยางนาได้สองต้นพุ่นตัวนี่ นี่ โอ้ย ลืมยางมาเบิ่ง นี่ละ ข่อยได้แล้วข่อยได้แล้ว ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ